โรตารี่ได้มอบรถวีลแชร์ให้กับผู้พิการและผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอน้ำพองครับ ที่ห้องประชุม100 ปีอำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ในการประชุมประจำเดือนของกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอน้ำพอง สโมสรโรตารี่น้ำพองร่วมกับอำเภอน้ำพองทำพิธีมอบรถวีลแชร์ให้กับผู้พิการในพื้นที่อำเภอน้ำพอง โดยมีนายสุชัยบุตรสาระนายอำเภอน้ำพองเป็นประธานในพิธี ร่วมกับผู้ว่าการภาค 3340 นางรัชนีอยู่ประเสริฐ และนางเจริญศรีแสนจันทร์นายกสโมสรโรตารี่ ร่วมกันมอบรถวีลแชร์จำนวน 38 คัน เพื่อช่วยเหลือผู้พิการ ผู้ป่วย และคนชราที่ไม่สามารถเดินได้ และมีฐานะยากจน มีภูมิลำเนาในเขตพื้นที่อำเภอน้ำพอง โดยโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนเงินทุนหลักจากดร.ออตมา ทีเลอร์ นายกสโมสรโรตารี่อีคลับดอลฟิน พัทยาอินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทย ดร.มาเก็ต ดีทอล อดีตผู้ว่าการภาค 3340 โรตารี่สากล และสมาชิก โดยรถวีลแชร์ที่มอบในครั้งนี้จำนวน 38 คัน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 121,000 บาท
Oh yes, thank you very much. We feel very happy to be here and to see all the people and to see the diabetics, and we hope that they can start a new life when he move by himself. And so I think it gives you some joy in them life. And we are very happy that the district governor is Rajani is joining this event, and all the other people from the Rotary Club Nam Phong who are very engaged, and we love it very much. And so it was really a great pleasure for us to support this engagement. ขอบคุณครับ
ค่ะก่อนอื่นขออนุญาตนะคะ ท่านบอกว่าท่านดีใจมากที่ได้นำวีลแชร์มาให้คนพิการแถวบ้านเรานะคะ ก็ต่อไปนี้เขาจะได้เปลี่ยนได้อยู่กับชีวิตใหม่ที่สะดวกสบายขึ้น ด้วยการนั่งวีลแชร์ที่จะไปไหนมาไหนนะคะสะดวกสบายขึ้น แล้วก็ เขาหวังว่าโอกาสหน้าคงมีโอกาส ได้มา ที่นี่อีก แล้วก็ขอบคุณท่านรัชนีที่มาเป็นเกียรติด้วย ขอบคุณนายยกสโมสรน้ำพองด้วย ขอบคุณสมาชิกของพวกเราทุกท่านที่ให้ความร่วมมือ แล้วก็ เขามีความสุขมากๆค่ะที่ได้มาที่นี่ แล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในการจัดโครงการครั้งนี้ ทางสโมสรโรตารี่หวังจะให้ผู้ป่วยและผู้พิการได้ใช้รถเข็นในชีวิตประจำวัน เพื่ออำนวยความสะดวกด้านต่างๆ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและมีความสุข